สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุน คลิปนี้จะเป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม 2566 ค่ะ สำหรับท่านใดที่เกิดในราศีเมถุน หรือลัคนาเมถุนสามารถรับฟังได้เช่นเดียวกัน คนที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ เราจะนับตามโหราศาสตร์ไทย เพราะฉะนั้นทุกคลิปในช่องเราจะนับ วันที่เกิดนะคะ ตามโหราศาสตร์ไทยก็คือสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายนค่ะ ถึง 14 กรกฎาคมจ้า เบื้องต้นต้องบอกนิดนึงนะว่าในการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ค่ะ จะเป็นการทำนายแบบภาพรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัย รับไปแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ตรงนี้ ในการทำนายของเราอะค่ะจะมีคำแนะนำแล้วก็วิธีการปรับแก้ในบางจุดถ้าเกิดว่าหน้าไพ่บอกมานะคะ พิกัดตัวเลขนำโชค รวมทั้งคำแนะนำที่ดีๆ เพื่อเสริมดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภการเงินแล้วก็ความรักด้วยค่ะใครที่ยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ หรือใครที่อยากติดตามเพิ่มเติม ต้องการบูชาเครื่องรางของมงคล เข้าไปที่ Facebook Fanpage 8789 พลิกชีวิตคิดบวก BYBO ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็มีติดตามกันอีกช่องทางหนึ่งนะ TikTok จ้า ช่อง 8789 พลิกชีวิตคิดบวก BYBO เช่นเดียวกันค่ะ จะเป็นคลิปแบบสั้นๆเนาะ TikTok ก็จะคุยกันแบบเหมือนเพื่อนคุยกันเนาะ แล้วก็จะมีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาเยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นไปกดติดตามกันไว้ได้ค่ะ ในการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินก่อน แล้วก็ขออภัยค่ะ เริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องของการงานก่อน แล้วก็การเงินโชคลาภ แล้วก็ไปที่เรื่องของความรัก ความรักของเราจะแบ่งเป็น3 part ค่ะ คนโสด คนคุย แล้วก็คนมีคู่นะจ๊ะ ขออนุญาตเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนเลยค่ะ ขออนุญาตเจ้าของดวงชะตาทุกๆท่านนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกท่าน แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับท่านทุกๆคน ทุกๆพระองค์นะ ส่งมอบพลังงานที่ดีๆมาให้โบด้วยนะ ขออนุญาตเปิดไพ่ให้แก่ชาวราศีเมถุนทุกคนเลยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้ไฟส์โอ้ได้ไพ่5ดาบเนาะ The Sun นะ การงานของคุณช่วงระยะนี้นะ เหมือน แอบเบื่อนะคะ แอบเบื่อหน่าย แล้วก็รู้สึกว่า มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ กับเพื่อนร่วมงานใช่ไหมล่ะ โอเค ไพ่ดาบขึ้นปิดหน้าปิดหลังเลยนะ <laughs> ชาวราศีเมถุน โอเค อีกใบเนาะ เพราะว่าปกติโบก็จะถ้าเรื่องงานก็จะเปิดแค่7ใบนะ ราศีอื่น แต่ราศีเมถุนให้8ใบเลย <laughs> ราศีเมถุนขาช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของปากเสียงในการทำงาน อาจจะรู้สึก อยากหันหลังให้กับงานที่ทำเนาะรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจ สิ่งที่ทำไปนะรู้สึกว่าไม่ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าสักเท่าไหร่ หรืออาจจะไม่ได้ โดดเด่นเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ แต่เท่าที่ดูแล้วคนที่ทำงานในองค์กรอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคนในองค์กรนะการคุยการสื่อสารที่ไม่ค่อยชัดเจน การคุยการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน ไม่ถูกใจกัน ไม่ถูกจริตกัน มันทำให้มีผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะในช่วงระยะนี้ แต่ใดๆแล้วมันจะมีการเริ่มต้นที่ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะ ใครที่กำลังมองหาช่องทางการหาเงินเพิ่ม หมายความว่าช่วงระยะนี้คุณอาจจะเหมาะกับการจับเงินทุกๆวันนะ งานใดๆก็ตามที่ได้จับเงินทุกๆวันจะสามารถทำให้คุณนะคะมี energy เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานได้ค่อนข้างสูง ถ้าวันนี้คุณทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขาย ชาวราศีเมถุน งานที่เกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายในช่วงนี้ คุณจะต้องอดทนกับมันก่อนในสักระยะหนึ่งนะคะ ช่วงต้นเดือนอาจจะต้องอดทนกับมันก่อน แล้วมันจะให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะในช่วงปลายเดือน นะ แล้วทีเนี้ยงานของคุณน่ะเหมือนคุณมีอิสระทางความคิดนะ ใครที่ทำงานออนไลน์หรือทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยว หรือทำงานอะไรใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับต้องเจอคนเยอะๆ คุณจะรู้สึกแฮปปี้เป็นพิเศษนะ ชาวราศีเมถุนที่กำลังรองานอยู่ช่วงระยะนี้ก็รอไปก่อนนะคะ มันมีโอกาสที่ดีๆเข้ามาให้คุณเลือก เพราะฉะนั้นค่อยๆเลือกค่อยๆตัดสินใจก็ได้นะ ใครที่รองานอยากจะได้งานประจำอยากจะทำอะไรที่เป็นประจำลงหลักปักฐานอะไรประมาณนี้เลือกดีๆเลือกดีๆไพ่บอกให้คุณเลือกดีๆมีช้อยให้เลือก แต่ถ้าตอนนี้คุณมีความสุขกับความอิสระในการทำงาน คุณก็ เป็นฟรีแลนซ์อะไรประมาณนี้ใช่ไหมก็ มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสที่ดีๆเช่นเดียวกันพอไพ่คิงไม้ขึ้น โบมองว่าถ้าในช่วงระยะนี้คุณมีความอดทนกับงานที่คุณทำอะค่ะโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงความสำเร็จของคุณคืออะไรเงินที่จะได้ผลตอบแทนที่จะได้ใช่ไหมล่ะก็ตามนี้เลยค่ะชาวราศีเมถุนจ๋าต่อไปนะคะขออนุญาตไปที่เรื่องราวของการเงินแล้วก็โชคลาภกันนิดนึงนะชาวราศีเมถุนจ๋าช่วงนี้โชคลาภคุณเป็นอย่างไรเอ่ยเพลงดับไปเมื่อกี้ขออภัยนะ ปกติโบเปิดไพ่โบก็จะเป็นคนชอบแบบฟังเพลงแบบเบาๆไปด้วยในการเปิดไพ่นะแต่ว่าเพลงดับไป เมื่อกี้ อ่ะ โชคลาภของคุณเป็นอย่างไร ว้าวใบหกไม้เท้า Strength ขึ้นอีกแล้ว <laughs> The Fool ขึ้นอีกแล้ว Queen ไม้เท้าจ้า โชคลาภนะไพ่เงินยังไม่ขึ้นนะแต่เรื่องโอกาสดีๆมันมา Queen ขึ้น2ใบโอ้โห โอเคพูดถึงเรื่องเงินเงินขึ้นมาแล้ว การเงินช่วงนี้ของชาวราศีเมถุนนะคะโอกาสที่จะประสบความสำเร็จกับงานที่คุณทำมีสูงมากๆเลยเพราะว่าไพ่6ไม้เท้าขึ้น นะงานที่คุณทำมาค่ะจะส่งผลให้คุณได้รับผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีแต่ต้องใช้ความอดทนนะต้องใช้ความอดทนใช้ความพยายามนะคะ <coughs> ขออนุญาตไอแป๊บหนึ่งนะ <coughs> ขออภัยค่ะ <laughs> ช่วงนี้นะการเงินเนาะก็เหมือนจะหมดไปกับการท่องเที่ยวการเดินทางการกินการใช้ที่ เหมือนไม่ได้เกิดการวางแผนนะคะนะช่วงนี้ใช้เงินเข้ามือซ้ายออกมือขวานะก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินให้ดีๆคุณมีโอกาสทางการเงินที่เกี่ยวกับเรื่องของคนจะหยิบยื่นโอกาสทางการเงินที่ดีๆให้มีคนมา support เกี่ยวกับเรื่องของการเงินแต่ใดๆแล้วอยากให้คุณแบบมีสติในการใช้เงินทุกครั้งนะคะคุณราศีเมถุนเนาะ มีเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บเงินนะแอบหวงแอบห่วงนะใครแบบว่าเข้ามาในช่วงนี้นะแบบว่าที่มาแบบให้เกิดความ toxic เกี่ยวกับเรื่องของการเงินคุณแบบตัดเลยนะตัดเลยคุณตัดเลยคุณไม่เอาเลยนะคุณรู้สึกว่าช่วงนี้ฉันหาเงินยาก <laughs> คุณจะแบบว่าปฏิเสธไปแบบอุ้ยช่วงนี้เราหาเงินยากเธออย่าเพิ่งแบบขอความช่วยเหลือเราตอนนี้อะไรแบบนี้เลยนะการเงินนะทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของโชคลาภของคุณนะคะชาวราศีเมถุนโชคลาภของคุณจะมาในลักษณะของรูปแบบงานนะงานที่คุณทำอะค่ะจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว นะเมื่อสักครู่เราพูดถึงเรื่องของการงานใช่ไหมเมื่อคุณประสบความสำเร็จเมื่อคุณตัดสินใจถูกทำอะไรถูกที่ถูกทางนะคะงานที่คุณทำจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินพอสมควรนะแล้วการเงินของคุณนะคะมีแนวโน้มเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บหอมรอมริบด้วยนะก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินให้ดีๆโชคลาภที่มา ถ้าพูดถึงเรื่องของการเสี่ยงในช่วงนี้ โบมองว่าคุณไม่ค่อยโฟกัสเรื่องการเสี่ยงโชคเท่าไหร่เนาะราศีเมถุนใช่ไหม แต่คุณก็หวังกับมันแหละแต่ว่าเหมือนคุณไม่ได้ไป ไม่ได้ หมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคทางด้านการซื้อหุ้นลงทุนซื้อหวยอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่ นะคะมันก็เลย มันไปโฟกัสเรื่องการเก็บเงินนะคะรู้สึกว่า คุณมีความสุขกับการแบบ เก็บเงินนิดๆหน่อยๆคุณก็อยากเก็บคุณไม่อยากไปเสียเงินกับอะไรที่แบบว่าไม่ใช่เรื่องนะคะเรื่องของโชคลาภมันก็เลยดูแบบไม่ค่อยแบบโฟกัสไป เกี่ยวกับเรื่องของผลตอบแทนที่ได้จากการ ลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงสักเท่าไหร่ คุณไม่ชอบอะไรที่มันเสี่ยงๆในช่วงนี้ แต่ว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากทุกขลาภอยู่นะทุกขลาภในที่นี้อาจจะหมายความว่า ที่ดูจากหน้าไพ่เนี่ยโบมองว่าจากการเดินทางเพราะว่าไพ่ The Fool ขึ้น จากการเดินทางแล้วที่สำคัญเลยเหมือนคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไปทำงานที่ใดสักที่หนึ่งแล้วที่ที่นั้นนะคะน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณอยู่ณบริเวณนั้นในรัศมี 5-10 กิโลเมตรแล้วคุณก็ได้ไปณสถานที่แห่งนั้นแล้วก็ไปขอพรขอโชคขอลาภแล้วคุณจะได้โชคลาภกลับมา แล้วโบจะแนะนำนิดนึงนะคะทิปในการขอโชคขอลาภสำหรับตัวคุณนะคะชาวราศีเมถุนเวลาคุณไปนะเวลาคุณไปอ่ะ คุณพูดถึงหน้าที่การงานคุณด้วยนะถ้าคุณไปดีลงานไปศึกษางานไปดูงานไปอะไรก็ตามนะสถานที่แห่งนั้นแล้วบังเอิญแบบมันมีอะไรดลจิตดลใจให้คุณไปเข้าวัดเข้าเทวาลัยเข้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วคุณไปขอโชคลาภทางการเงินเกิดขึ้นคุณขอเกี่ยวกับเรื่องของการงานเพิ่มเติมด้วยนะอย่าขอแต่โชคลาภอย่างเดียวแล้วท่านจะประทานเงินให้คุณรอบด้านเลยค่ะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางและไปเจอสิ่งที่ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้คุณฟุกได้จับเงินจับทองมาแบบไม่ได้ตั้งใจย้ำว่าแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะนะชาวราศีเมถุนก็ขอให้โชคดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและโชคลาภในครั้งนี้ค่ะราศีเมถุนจ๋า ไปกันต่อที่เรื่องของความรักนะคะชาวราศีเมถุน ความรักจะขออนุญาตแบ่งเป็น3 part เนาะอย่างที่คุยกันเมื่อต้นคลิปนะคะคนโสดคนคุยแล้วก็สถานคนโสดคนคุยแบบไม่ชัดเจนนะแล้วก็คนที่มีคู่นะจ๊ะ คนโสดก่อนคนโสดก่อน ควีนดาบ มีคนเข้ามานะแต่ว่าคุณก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนิดนึงว่าคนที่เข้ามาต้อง คือเหมือนคุณแบบไม่ได้คบแบบไม่ได้อยากความสัมพันธ์แบบคบเล่นๆแล้วอะไม่ได้อยากได้ความสำคัญที่แบบคุยกันเล่นๆน่ะเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจริงจังนะราศีเมถุนกับทุกเรื่องเลย เพราะว่าไพ่ไพ่ Strength ขึ้นน่ะ เหมือนคุณจริงจังกับทุกเรื่องเลยอะมันขึ้นทั้งเรื่องของความรักการงานการเงินแล้วก็โชคลาภเลยนะ โอเคคนโสดคนโสดขออีกใบ โอเค The Emperor คนโสดค่ะชาวราศีเมถุนคนโสดช่วงนี้เนาะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคุณไม่เอาเลย คนโสดนะใครที่เข้ามาแบบไม่ชัดเจนคุณไม่เอาเลยคุณตัดทิ้งถ้าเข้ามาก็คือให้รู้ว่าคุณเป็นเขาเป็นกัลยาณมิตรเข้ามาแบบตั้งใจที่จะโฟกัสไปมีอนาคตร่วมกันอย่างเงี้ยคุณเอาแต่ถ้าเกิดว่ามาเล่นๆทีเล่นทีจริงคุณไม่เอาเลย คุณรู้สึกว่าเสียเวลา เสียเวลาอย่าเข้ามา ประมาณนี้เลยนะเพราะคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองอ่ะเป็นถึงขั้นแบบ Queen เป็นถึงขั้นแบบ The Emperor คุณสตรองมากๆเลยก่อนหน้านี้คุณเจออะไรมาไม่รู้แต่ที่รู้ๆตอนนี้คุณใช้ชีวิตเป็นค่ะคนโสด ถ้าใครเข้ามาแล้วไม่ชัดเจนแล้วไม่โฟกัสเรื่องอนาคตร่วมกันคุณไม่เอาเลยเล่นๆแบบถูๆไถๆไปวันๆเนี่ยคุณตัดเลยนะแต่เท่าที่ดูจากหน้าไพ่เหมือนมีคนจะเข้ามาหาคุณอยู่นะหลักๆเลยน่าจะเป็นคนที่เกิดในราศีตุลราศีสิงห์ ราศีตุลราศีสิงห์แล้วก็ คนที่อยู่ใน ราศีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะ ตอนนี้มีคนในราศีดังกล่าวเนี่ยเข้ามาในชีวิตคุณไหม คุณลองวิเคราะห์ดูนะว่าเขามาแบบเฮ้ยพูดถึงเรื่องของอนาคตเริ่มต้นเข้ามาแบบเพื่อนก่อน เข้ามาแบบเพื่อนก่อนต้องบอกก่อนนะว่าตอนนี้คนที่อยู่ในชีวิตคุณอะเขาเข้ามาแล้วนะ แต่ว่าเป็นเพื่อนกันคุยกันแล้วมีความแบบ เอ้ยเธอเป็นกัลยาณมิตรเธอดีอะเธอดีอะถ้าขาดเขาไปแล้วรู้สึกว่า ก็โหวงเหมือนกันนะอะไรประมาณนี้นะเหมือนเขาเข้ามาในชีวิตเราแล้วแหละคนโสดแต่ว่าแค่แบบว่าเรา คงจะ ยังไม่ได้คิดว่าเขาจะเป็นคู่เราหรือเขามาจีบเราอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆดูกันไปนะแต่ว่ามันมีคนที่อยู่ในชีวิตเราสักพักนึงแล้วนานแล้วแหละแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้เหมือนเติมเต็มในสิ่งที่ เราขาดเหมือนเขาเป็นเพื่อนที่ดีเหมือนเป็นคนที่ดีคนนึงเลยแหละในชีวิตเราอะแล้วเกิดในราศีที่บอกนะสิงห์ตุลนะสิงห์ตุลแล้วก็มีนกรกฎพิจิกนะคะลองดูนะก็อนาคตเป็นยังไงไม่รู้แต่มีแนวโน้มที่จะไปในทิศทางที่ดีอยู่นะคนโสดนะลองดูนะคะว่าเป็นอย่างที่หน้าไพ่บอกหรือเปล่าถ้าใช่นะคอมเมนต์มาบอกกันนิดนึงนะแล้วก็ถ้าอยากจะรู้ว่ามันจะไปต่อแบบไหนอะไรยังไงใช่หรือเปล่าเปิดใจดีไหมทักส่วนตัวมาก็ได้นะให้ไพ่ช่วยดูเพิ่มเติมให้เนาะเพราะว่าในคลิปนี้จะเป็นการทำนายภาพรวมไง อาจจะแบบว่าส่งผลกับบางคนหรือบางคนแบบโอ้โหเป๊ะเชะเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มาดูเป็นการส่วนตัวได้ต่อไปนะคะเป็นสถานะที่ไม่ชัดเจน อ่ะ ไม่ชัดเจนหรือว่าคนคุย ความสัมพันธ์ในครั้งนี้รู้สึกไปได้ไม่ค่อยดีเนาะเหมือนมีการตัดจบอะเหมือนมีคนนึง move on อะ เหมือนมีคนนึงเห็นคุณค่าของตัวเองละ move on จ้ะเลิกคิดละไม่อยากแบบ ว้าว โอเคไปข้างหน้าเนาะ เหมือนอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบใช้ อันนี้ต้องบอกนะ สำหรับคนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ยังไม่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันนะคะ ถ้ายังไม่แบบลึกซึ้งกันเนาะ เท่าที่ดูจากหน้าไพ่อะ เหมือนคุณเอาเขาออกจากหัวไม่ได้นะคุณพยายามเอาเขาออกจากหัวอยู่นะ สำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ลึกซึ้งและมีเกณฑ์ที่จะได้แบบ move on เร็วๆนี้ค่ะ นะแต่ใครที่แบบลึกซึ้งกันไปแล้วอะ คุณก็เอาเขาออกจากหัวไม่ได้เหมือนกันแล้วก็มีความแบบต้องการเกี่ยวกับเรื่องแบบ18บวกอะเหมือนอยากจะไปหากันอยากจะเจอกันอยากจะแบบ เหมือนแบบความสัมพันธ์ในครั้งนี้เหมือนมันไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายอะค่ะ ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็พอแบบมันลงลึกแล้วไม่ว่าจะความรู้สึกก็ดีหรือว่าร่างกายก็ดีหรืออะไรใดๆก็ดีอะพอมันลงลึกแล้วมันถอนตัวยากเนาะ ทีเนี้ยมันมีไพ่เกี่ยวกับเรื่องของการ move on เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะเกิดเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น มันจะเกิดเรื่องที่แบบว่ามันต้องตัดต้องขาดต้องแบบคือแบบอาจจะหายไปช่วงนึงในชีวิตกันน่ะ มันต้องหายไปช่วงในราศีเมถุนต้องบอกเลยนะว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ย ถ้าเรื่องของความรักของคุณอาจจะไม่ได้ happy สักเท่าไหร่นะ ทีเนี้ยเหมือนคุณเห็นคุณค่าของตัวเองอะค่ะ คุณเริ่มแบบมองเห็นคุณค่าของตัวเองแล้ว ว่าความสัมพันธ์เนี้ยคือแบบ ถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาแบบแค่ต้องการอยากได้อะไรแบบเนี้ย ก็คิดว่าโอเคก็ได้ เธอได้ฉันได้แบบ win-win กัน เธอก็ได้ฉันก็ได้แบบ win-win กัน พยายามคิดแบบนี้นะ แล้วก็พยายามที่จะ move on นะ พยายาม move on ก็ขัดแย้งกับความรู้สึกของตัวเองอยู่ ก็เปิด choice เปิดตัวเลือก มีใครคนดึงเปิด choice เปิดตัวเลือก ความสัมพันธ์ในครั้งนี้บอกเลยว่ามีแนวโน้มที่จะ move on ค่อนข้างสูง นะ ถ้าเกิดว่ามันมีตัวเลือกก็ไปเถอะ คุณอาจจะดีลกับคนที่เกิดในราศีเมษสิงห์ธนู มิถุนตุลกุม นะ เมษสิงห์ธนูมิถุนตุลกุม เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะไพ่บอกว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองนะ เปิดโอกาสให้ตัวเองไปเจออะไรใหม่ๆบ้างนะคะ นะ เปิดโอกาสให้ตัวเองนะ เพราะรู้สึกว่าตอนนี้เหมือนตัวเราแบบเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ ไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็ดี เรื่อง18บวกก็ดี เรื่องนู่นเรื่องนี่อะไรก็ดีอะไรแบบนี้ เหมือนเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ คนที่คุยอยู่นะปัจจุบันนี้นะ เท่าที่มองเหมือนเขาแบบว่าเขาคิดแต่เรื่องแบบเนี้ย แล้วเหมือนไม่ได้จริงจังกับเราอะ ทีนี้เหมือนเราเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองแล้ว เหมือนเริ่มแบบ ฉันเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วว่าฉันก็คือ The Star เธอ ฉันแบบ ฉันก็มีดีของฉันอยู่ เพราะฉะนั้นฉันอยากก็ถ้าฉันเปิด choice มันก็ไม่แน่จะใช่เรื่องที่ผิดอะไรประมาณเนี้ยนะในความสัมพันธ์ในครั้งนี้มีใครคนใดคนหนึ่งเปิด choice แล้วโฟกัสไปที่ตัวคุณด้วย นะ ก็อะไรที่เสียไปก็คิดซะว่าเจ้าเซากัน <laughs> แบบนี้เนาะนะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้เลยนะ ก็ให้โอกาสตัวเองนะคะไพ่ก็บอกว่าให้โอกาสตัวเองนะ ถ้าใครคิดจะ move on ก็ move มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดแปลกอะไร เพราะมันก็ไม่ได้ชัดเจนกันอยู่แล้วตั้งแต่ทีแรกใช่ไหมล่ะ ไปกันต่อค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครยังสับสนยังกังวลอยู่ว่าเอ้ยเราใช่คู่กันไหมหรือว่าเราแบบเอ้ยเลิกกันในครั้งนี้จะวนกลับมาหรือเปล่าหรือว่าถ้า move on ไปแล้วเขาจะมาง้อขอคืนดีไหมอะไรใดๆอะไรแบบนี้ถ้าใครอยากจะลง detail ลึกๆก็ทักส่วนตัวมาเป็นการดูเป็นการส่วนตัวเนาะ ไปค่ะไปที่สถานะของคนมีคู่นะจ๊ะชาวราศีเมถุนคนมีคู่โอ้โห The Lover ไพ่ The Lover ถ้าคนมีคู่ก็ถือว่ามองไปในทิศทางที่ดีนะถ้าเกิดว่าคนโสดก็อาจจะไม่เท่าไหร่ไม่โอเคเท่าไหร่นะ ถ้ากับคนมีคู่ก็มองว่าไปในทิศทางที่ดีและดีมากๆ ไพ่ดีอ่ะคนมีคู่ราศีเมถุนเนาะย้ำนะคะว่าเราจะทำนายนะคะตามโหราศาสตร์เรานับแบ่งวันตามโหราศาสตร์ไทยนะคะย้ำนิดนึงสำหรับคนที่เกิดในราศีเมถุนก็คือคนที่เกิดวันที่14นะคะมิถุนายนถึง14กรกฎาคมนะจ๊ะ ราศีเมถุนคนมีคู่นะคะความรักรู้สึกว่าผลิบานเบ่งบาน ความรักเติมเต็มกันดีนะคะมีแนวโน้มที่จะเดินทางนะคะไปเติมเต็ม ไปเติมในสิ่งที่ขาดไปเพิ่มในสิ่งที่จะต้องมีอะไรประมาณนี้ มันเป็นความสุขนะคะไพ่พระขึ้นด้วยนั่นหมายความว่าคุณอาจจะเดินทางไปทำบุญร่วมกันอาจจะอธิษฐานอะไรร่วมกันอะไรประมาณนี้ก็ได้ วันนี้มีปลาตายจ้าโลละ60 บาทเห็นไหมเขาบอกว่าแบบนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่พูดถึงเรื่องของการทำบุญเห็นไหม <laughs> ไพ่ก็บอกว่าให้คุณนะคะถ้าคุณอยากจะมีชีวิตคู่ที่ดีให้คุณไป ทำบุญโดยการไถ่ชีวิตปลาหน้าเขียง นะ ไปเป็นคู่เนี่ยพาแฟนคุณไปก่อนหน้านี้คุณเจอปัญหาอะไรไม่รู้ทำให้คุณอยากหันหลังให้กันไม่รู้แหละอยากจะหนีปัญหาอยากจะหนีอะไรก็ตามในชีวิตนะคะตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีและเดือนกรกฎาคมเป็นเวลาที่ดีสำหรับที่จะให้คู่ชีวิตคู่ครองหรือใครก็ตามที่เป็นคนรักกันนะคะมาสานสัมพันธ์กันให้มันแน่นยิ่งขึ้นคุณเป็นคู่กันไพ่ก็บอกอยู่ว่า The Lover นะคะคุณเป็นคู่กันคุณเป็นคู่บุญคู่เงินคู่ทองคู่แบบเสริมและหนุนกันดีมากๆนะจะมีการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนการทำธุรกรรมธุรกิจกิจการร่วมกันกับครอบครัวด้วยนะมีแนวโน้มประมาณนี้เลยเพราะฉะนั้นไพ่พระขึ้นเขาบอกให้คุณไปทำบุญ ไปทำบุญด้วยกันไปไถ่ชีวิตปลาหน้าเขียงนะไปไถ่ชีวิตปลาหน้าเขียงไปให้ชีวิตไปต่อชะตานะคะต่อชีวิตเขาอะค่ะได้ชีวิตใหม่กลับมาได้ชีวิตคู่ใหม่กลับมาได้ชีวิตที่ดีๆกลับมาใครที่รอคอยบุตรรอคอยลูกรอคอยโอกาสที่ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการมีบุตรช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะพากันไปเที่ยวพากันไปเปิดช้อยไปเปิดโอกาสใหม่เปิดที่เปิดทางเปิดด้านเปิดนี่เปิดตรงนู้นตรงนี้ เปิด เอ๊ะจะพูดยังไงดีล่ะ <laughs> เปิดประสบการณ์ใหม่ ไปอยู่ในที่ใหม่ๆบ้างมันจะเผื่อมันจะแบบว่าทำให้ energy ในการแบบ สานความสัมพันธ์ มันดีขึ้นนะคะนะก็ประมาณนี้มีโอกาสได้ทรัพย์สินจากคนที่คุณรักด้วยนะคะคือไพ่ออกมาดีมากๆเลยไม่รู้จะอธิบายแบบไหนคือไพ่ออกมาดีนะไพ่ออกมาดีก็ไปทำบุญร่วมกันแค่นั้นเองนะคะแล้วความสัมพันธ์ของคุณนะคะจากที่ดีอยู่แล้วมันจะดีมากขึ้นหรือจากที่มันแบบ มันมีปัญหาอะไรกันมาในช่วงก่อนหน้านี้มันจะลงตัวกันมากขึ้นนะคะก็ขอให้ชาวราศีเมถุนสมหวังเกี่ยวกับเรื่องของความรักกันทุกคนเลยใครที่อยากดูเป็นการส่วนตัวอยากจะเพิ่มเติมใดๆนะคะก็ ทักส่วนตัวมาที่ข้อมูลที่อยู่ด้านล่างเลย LINE ID ที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอ แล้วก็ใครที่อยากจะบูชาเครื่องรางทักส่วนตัวมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ